เอาครับ มาดูเหลี่ยมนี้กันนะ อืมไม่รู้ โอ้โห ศูนย์ครับ
เอาแล้ว
เขาเตะบาทนี่
ได้ไว้ต้น
เป็นเหลี่ยมเขานะครับเป็นเหลี่ยมเขานะครับเขาจะเขาจะเอาขานอกนะครับนะครับธรรมดาทันนะครับนะครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับ อ้าว สามศูนย์แล้วครับ สามต่อศูนย์ยงเหมือนเดิม <laughs> เอาแล้วสี่ศูนย์แล้วครับ โอ้ สี่ต่อศูนย์ครับ เอาครับเปลี่ยนทรงครับ
มันก็เปิดอยู่แล้วมันขึ้นมาเวียน
สี่ครับ เอาละครับ ศูนย์
ต้นอยากเอาไว้ดีบดีดีไปเลย
ศูนย์สี่ครับ หนึ่งต่อสี่ครับสี่ครับ เอาครับสองสี่ครับ เอาครับ สามต่อสี่ครับ เอา
ไม่ร้อยหนึ่งสี่ร้อย มันพอสามสี่ไม่เบี่ยงมาสี่ศูนย์บุญไปรีบ เที่ยวไปรีบ โอ้ย ไปรีบใส่อยู่ ไปร้อยหนึ่ง
เอาต่อหอดสองหนึ่งมาร่องเจ้าคน
ไม่ได้บอกกันแล้วว่าปล่อยแต้มปล่อยแต้ม
บัตรปล่อยแล้วบ่เล่น บัตรปล่อยแล้วบ่เล่น
ไปนี่ก็ใส่ตอนสี่ศูนย์อ่ะ
บ่เห็น
สี่ศูนย์ราคาสองหนึ่งทำไมไม่มีใครลอง
ห้าต่อสี่แล้วนะครับ ปล่อย ตีบ่มีอย่างตัวฟังพุ่นแหม่ โอ้
ป๋าไปยืนนี่
อือหือ เอาละห้าต่อหกครับ ครับ
คะแนนครับเสิร์ฟไล่เส้นขวาเดี๋ยวก็ดึงไหมดึงไหม เสนายก หล้นครับตัวชงไม่มีเดี๋ยวแล้วก็ป้าได้ไหม เสนายกขึ้นเสจะไกลครับ ไกลกินไกลกินปีศาจไม่ลงปีศาจไม่ลง
โอ้ โอ้โหลงเลยครับลงนี้ครับ โอ้กว่าจะได้แต้มครับแต้มนี้ครับโอ้ไม่ได้แต้มครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับ ครับห้าต่อหกครับ
ตะลุข้ามหัว
โอ้โห ลูกยังไงก็ไม่รู้ครับเจ้าจ่อยครับ
ฉายาเจ้า
ฝั่งโน้นค่ายเสนานะครับ ฝั่งนี้ค่ายสาธรนะครับ ห้าต่อหกครับ
ฝั่งสามคนเสิร์ฟลงครับชิโร่เปิดเจ้าเหลือยกเข้าเลย
เอาครับไม่แน่ครับ หกเท่าครับ หกเท่าครับ สูสีมากครับ
เสนาเสิร์ฟครับปีศาจปีศาจยก
โอ้โหมงดีมากครับสามคนยังมงลงได้อีกครับเจ้าชิโร่ครับ
ก็คือเจ้าเหลือครับลานกีฬาลานกีฬาสี่สิบครับ
หกเท่ากันครับ หยอด
ยอดเสนายกเข้าไหม
ได้แล้วครับ
เกี่ยวครับตีเบาครับห่างครับ เสิร์ฟยอดจะก๊อฟได้ชงแรกอีกทีชงให้ดู
โอ้โหบุกเลยครับบุกเลยครับ
เท่าครับเจ้าเหลือ สกอร์เท่าฮะเสนาบางกะปิเสิร์ฟโด่งหกเท่ากันครับ
หกเท่ากันครับ
ปีศาจยกขึ้นเข้าวงครับยอด
อือหือดีครับลูกนี้ครับดีครับ
เหลือหนึ่ง แล้วก็เสียจอยเสื้อสีแดงครับ เป็นกติกาคือแลกข้ามหัวกับเจ้าซีโร่ครับ ตัวชงคือเจ้าเหลือไม่รู้มามาหรือยังครับเหลือเสิร์ฟ
<laughs> ลูกเสิร์ฟลูกนี้ครับ
โอ้เสิร์ฟออกนิดเดียวครับเฉียดเส้นไปสองวา
โอ้โห ลูกเสิร์ฟครับ ชิโร่มองหน้าเลยครับ
เข้าครับเสิร์ฟไล่ปีศาจยกห่างไหม โอ้ยปีศาจตั้งใจจะยกห่างดันเข้า เออเสียเข้า เออเนาะ เฮ้ย ไปเสนาบางกะปิยกขึ้นหนึ่งมือได้แล้ว โอ้ยชีโร่เกี่ยวไม่เคยเกี่ยวก็คือเกี่ยวห่างครับ นะเจ้ากอล์ฟ
โอเคครับ หกเท่ากันครับออกครับ <laughs> อือหือลูกนี้ดีมากครับ
ขึ้นครับเสิร์ฟโต
อืมลูกยก
หยวนเปิดเจ้าก๊อฟชงหรือเปล่า
อือหือ
ได้เสนาบางกะปิ
เจ็ดหก
ลายเส้น
ดีครับลูกนี้ครับ อืม เนี่ยเสิร์ฟไปไกลแบบนี้นะดีมากเลย แปดต่อหกครับ
ชีวัน ที่เจ้าก๊อฟตัวชงแล้ว
ป้าถึงเสยว่ะเอาลูกล้นแล้วนะ <laughs> โอ้ถึงเฉยเลยครับ
ก๊อฟยังตามอยู่สองคะแนนเสิร์ฟโยงเรียกว่าซื้อเกี่ยวปีศาจต้องยกเข้า อุ้ยเสนาเกี่ยวลงมาพอได้ โอ้โหตีเบาครับ
เอาใหม่ครับ
เสนาครับ
บอกว่าจะตีเจิดไปจะตีเจิดไป
แต่ก็ได้แปดครับ
เจ็ดแปดครับ
เสนาเสียบตรงข้าม
ออก
ออกเยอะ
เฮ้ย ว่าวางยังบอก
แปดเจ็ดครับ
เสนาได้เปรียบ
อือหือ
เกี่ยวได้แต่ว่าชง
เจ็ดแปดครับ
ขวาปีศาจบอกง่ายไปง่ายไป
ยกอย่างนี้หน่อยเก้ ยกอะไรอยู่อย่างนี้แล้วมาโทษแต่คนตี
อะ
ศาสตร์บอกว่ายกตามราคาครับแปดต่อเจ็ดแต้มครับ
อาศัยลูกเสิร์ฟ ไปแล้วครับ
ล็อกเสนายกขึ้น
โอ้โหหลังดาว แล้วก็เท แปดต่อเจ็ดครับ
เอาคะแนนของปีศาจเสิร์ฟยอดเสนาไม่ลงเพราะมีสามคน
โอ้ยลูกเท่านี้เขาบ่ได้เนาะเหนือเอ้ย นะครับ
ซาซ่าอาศัยลูกเสิร์ฟอาศัยลูกเสิร์ฟซาซ่าไปเหลือง
แปดต่อเจ็ดอยู่นะครับ
ต้องอาศัยลูกเสิร์ฟแต้ม
แต้มนี้ล็อกกันนานเหลือเกินครับ อือหือยกดีครับเขายกดีครับ
ขานอกว่าได้เรียนเลยนะ
เจ็ดแปดนะครับ
จะเป็นสุดแดนกลางดูเบสิกการของปีศาจที่ประสบการณ์
มารับมารับ สองหยอดแล้วชิโร่ หยอดชิโร่ เดียวเห็นไหม
โอ้โห
ไม่ได้กินสายตัวนี้
อือหือ
ลูกขนมได้เลยจังเดียวเขาตีสายตัวนี้ไม่ได้กินตัวเทียน
ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้นครับเปลี่ยนเสิร์ฟครับเจ็ดต่อแปดอยู่ครับ
ลูกเสิร์ฟ
เอาไปเร็ว เทค
เราตีไม่ได้ว่าแต่เราตัวยังยกไม่ได้ไม่ว่า
ลูกนั้นเขาก็ตีมาใส่ใส่เหลือง่ายๆเลยเนี่ยไปเกี่ยวตี
แปดต่อเจ็ด
เปิดเสิร์ฟครับแปดต่อเจ็ดน้ำหนึ่งคะแนนเสนาเปิดเจ้ากอบยกสวยครับ
เฮ้ย
เกี่ยวครับเสนาโดดเกี่ยว
เทคโดด
<laughs> โอ้ลูกนี้มงหลอกดีมากเลยครับ เก้าต่อเจ็ดนะครับ เก้าต่อเจ็ดครับ
นั่นเสร็จแล้วเห็นไหมน่ะ ตุนแล้ว
โอ้โหเสิร์ฟดีมากเลยครับเสิร์ฟดีมากครับลูกนี้ครับ เจ็ดเก้าครับ ไม่ข้ามครับลูกนี้ครับ
มามา
หลังบุกเสือสมผู้น่ะเอ้ยหลังเสือสมผู้น่ะ
เออเก็บกูเสือไป
ให้มันช่องจากหลังเสือสมผู้น่ะผู้น่ะเขายกมือให้ผู้น่ะเห็นบ่น่ะ
ไล่เล่นชงหลักคือเจ้ากอบชงป้อนมา
โรยไป จับยาวๆเยี่ยมมากดีมาก
อือหือดีมากเลยสิบแล้วครับ
เนี่ยลูกที่เด็ด ว่าแมน ตัวเลยยกขี่ไล่ต้องที่โลมันตีดี ยอม
สิบต่อเจ็ด
เออ ไปยังบอก
สิบต่อเจ็ดเสิร์ฟยอด รับซ้าย
ชิโร่ระวังหยอดด้วยชิโร่
เอาละครับโอ้สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับ
นี่เลย เออเนี่ย ทำยกไม่ได้หรอก
สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับ
หายแล้วนั่น เร็ว ลูกนี่ง่ายๆเลย ช้าๆ
เจ็ดสิบเอ็ดครับ โอ้โห
โอ้ยมันไม่กล้าตีแล้วกูยกยี่สองสามมาเที่ยวเอ้ยเป็นนายกดีเลยเว้ย
มาดิกูเตะเหมือนเดิม กูเตะนะไม่ใช่กูไม่เตะนะเนี่ยกูคุยกับเขาแล้ว
อืม
ตีไอเดียวตีไอเดียวเลย
โอ้โหสวยงามมากครับลูกนี้ลูกเดียวเกมแล้วครับ
ไม่
โอ้ที่สวย
ผมผมถามหน่อยยกยกอยู่วงกลมนี่ยกยกทำไมพี่ฟูยกอะไรยกอย่างนี้ ฮะ
ตามราคา ไม่รู้เรื่องรู้ราวตามราคา
บอกชิโร่
ถ้าหลักหมื่นก็จะหัวนี้ทุกลูก
เตเวทนี้เกี่ยวชิบหาย
พี่เตะกับพี่แว่นไม่เห็นเกี่ยวเลยวะ
เอาลูกเดียวเกมครับ
เตะเหมือนเดิมสิข้ามทีมเตะไม่ให้มึงเสิร์ฟด้วย เอาไปเหลือ
หยอดหยอดหยอดชิโร่ ตีหายไหมมาโดดเทปไปเออ
โอ้โห ไม่เกมครับ
สิบสอง
เจ็ดต่อสิบสองครับ
ตาม ห่างแล้วทีนี้ เกี่ยวครับพี่วันยกได้ไหมได้คะแนนหรือเปล่า
ไม่ข้ามครับ เจ้าจอยมงไม่ข้ามมาลูกนี้ครับยกต่ำครับ
นี่แหละผม พี่เต้บางกีบให้ว่าเขาเก่งนะเพิ่งเนี่ยเขาเรียนเนี่ยซ้ำนี่นะเจ้าว่าถ้าเขาเก่งเนาะ กีบไป แปดสิบแปดเทียแล้ว
<laughs>
ตัวเราบอกสู่แค่ซิโร่เท่านั้นแหละ ย่านซิโร่
เกมเลย โอเคครับ เอฟ ซี ครับชนะไปครับสิบสามต่อเจ็ดแต้มครับ
โอ้ยเราทำไปสี่สวนไม่กล้าลองเลยใครกล้าลอง
<laughs> โอเคสรุปปีศาจกาจิโร่ชนะครับแอบแอบเดินหนีหน้าแห้งๆนะครับผมโอเคครับ